สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้อ้อมจะมาบอกเคล็ดลับที่ไม่ลับในการจุดธูปขอหวยกับต้นเกล็ดมังกรที่อ้อมเพิ่งถูกหวยไปเมื่องวดล่าสุดแล้วอ้อมบอกบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวอ้อมจะพาบอกอ่าการจุดธูปขอโชคขอลาภหรือว่าขอหวยกับต้นเกล็ดมังกรนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ แต่เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้กับไม้มงคลได้ทุกชนิดเช่นกันนะคะ เห็นไหมอันนี้อ้อมเอาผ้าสามสีมาผูกให้เขาแล้วนะคะว่าถูกหวยนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการขอโชคขอลาภกับต้นไม้ ให้เพื่อนๆดูดินเขาก่อนว่าดินเขาอุดมสมบูรณ์ไหม ถ้าดินเขาไม่อุดมสมบูรณ์ เพื่อนๆก็ต้องบำรุงให้เขานะคะ อันนี้อ้อมจะรดให้เขาประจำโดยการใช้น้ำซาวข้าวแล้วก็จุลินทรีย์ที่อ้อมทำไว้นะคะ เป็นน้ำหมักไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกไข่นั่นเองนะคะ แล้วเมื่อเรารดน้ำให้ความอุดมสมบูรณ์แก่เขาแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้โชคให้ลาภให้ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาสู่เราเองค่ะ และจากนั้นอ้อมก็จะจุดธูปห้าดอกนะคะ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะจะพะกัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สัมปติชามิ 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 สาธุค่ะแต่เทพารักษ์และแม่นางไม้ที่อยู่บนต้นเกล็ดมังกรต้นนี้วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจมาจุดธูปเพื่อทำการขอโชคขอลาภขอหวยนะคะ และจากนั้นอ้อมก็จะนำเงินนะคะมาจะมาเสียบใส่บนต้นไม้ของเรา จะเป็นแบงค์อะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆเอาตามกำลังทรัพย์ของเราแบงค์ยี่สิบก็ได้นะคะ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบอะไรก็ได้ แต่ว่า อ้อมก็สำหรับอ้อมนะ อ้อมคิดแค่ว่านะ ส่วนตัวอ้อมนะคะ อ้อมว่าถ้าเป็นแบงค์ใหญ่ก็จะ <laughs> ก็จะได้เป็นโชคก้อนใหญ่กลับคืนมานะคะ แต่ยังไงก็เอาตามกำลังทรัพย์ของเราก็ดีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่นะคะ เนี่ยแบงค์ห้าสิบอ้อมก็ใส่เหมือนกันค่ะ ใส่คะๆกันไปนะคะ เดี๋ยวอ้อมเปลี่ยนที่ก่อน ลมแรงมากค่ะช่วงเนี้ย เดี๋ยวรอให้ธูปดับก็ค่อยเอาออกก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบงค์จะปลิวเอาค่ะ <laughs> ช่วงนี้ลมแรงมาก และจากนั้นอ้อมก็จะนำลอตเตอรี่นะคะที่ซื้อมานะคะ ก็จะมาเสียบไว้กับ ในกิ่งก้านบนต้นไม้ของเราด้วยนะคะ แล้วก็บอกเขาด้วยนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ ให้เขาได้รับรู้ ให้เขาได้รับรู้ว่ามีเลขอะไรในลอตเตอรี่ของใบนั้นๆที่เราเสียบไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้ให้โชคให้ลาภเราอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ จากนั้นก็จะพูดบอกกับเขานะคะ ขอโชคขอลาภกับเขาว่า สาธุค่ะแต่ต้นเกล็ดมังกร วันนี้ข้าพเจ้าได้นำเงินธนบัตรมาเสียบใส่ไว้บนกิ่งบนก้านของท่านนะคะ แล้วก็ยังมีลอตเตอรี่อีกสามใบ วันนี้ข้าพเจ้าได้นำเงินมอบให้กับท่านแล้ว ขอให้ท่านได้โปรดมอบเงินกลับให้ข้าคืนมาอีกสิบเท่าเลยนะคะ ขอให้ข้าพเจ้ามีโชค มีลาภ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ ได้รางวัลก้อนโต ได้เงินก้อนโตได้เถิด สาธุ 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 เฮงเฮงเฮง ปังปังปัง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเคล็ดลับที่ไม่ลับในการขอโชคขอลาภขอหวยกับไม้มงคลนะคะ สูตรของอ้อมเองนะคะ ที่อ้อมทำแล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ โอ้ยใบนี้จะปลิวเดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อน ลมแรงมากๆค่ะช่วงนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นเกล็ดมังกรหรือต้นเศรษฐีวิลสันเหมือนที่อ้อมมี คือเพื่อนๆมีต้นอะไรก็ลองทำเลยค่ะ ให้แต่เป็นไม้มงคลทำได้ทุกชนิดเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ แล้วขอให้มีโชคมีลาภนะคะ